นิทานธรรมะ เรื่อง ได้เสียเพราะปาก สารัมภชาดก ในอดีตกาลเมินมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดเป๋นงัวจอมพลัง มีจื้อว่าสารัมภะ ของพราหมณ์คนนึ่งในเมืองตักกศิลา แคว้นคันธาระ เขาได้ฮับงัวนั้นในสำนักของชนผู้ตี้หื้อทักษิณา ตั้งแต่เวลาตี้มันยังเป๋นลูกงัวตั๋วน้อยๆ จึงได้ตั้งจื้อว่าสารัมภะ ตั้งไว้ในฐานะเป๋นลูก เลี้ยงดูด้วยข้าวต้มและก็ข้าวหุงเป๋นต้น งัวสารัมภะนั้นได้ฮับก๋านเลี้ยงดูเป๋นอย่างดี เจริญเติบโตขึ้นก๋ายเป๋นงัวจอมพลัง นึกสงสารพราหมณ์ผู้อุปการะเลี้ยงดูตั๋วเก่ามา วันนึ่งจึงอู้ขึ้นว่า ต้านพราหมณ์ ขอต้านจุ่งไปบอกว่า งัวจอมพลังของข้าพเจ้าจักลากเกวียน 100 เล่ม ผูกติดกั๋นหื้อเคลื่อนตี้ไปได้ดังนี้แล้ว จงต๊าพนันกับต้านโควินทเศรษฐี ด้วยวางทรัพย์ 1,000 เป๋นเดิมพัน ฝ่ายพราหมณ์ได้ฟังดังนั้นอยากได้สตางค์ก็ทำต๋ามหน้าตี้งัวจอมพลังบอก เสร็จแล้วก็ปิ๊กมาบรรทุกเกวียน 100 เล่มหื้อเต๋มไปด้วยทราย กรวด ก้อนหินเป๋นต้น จอดเรียงลำดับเอาเจื้อกผูกติดต่อกั๋นตั้งแต่หัวจดท้าย สอดไม้ก๊ำไว้ใต้ล้อ เอาเจื้อกผูกป๋ายแอกอันนึ่งตี้รูปเกวียนเล่มหน้า สอดไม้ก๊ำไว้โดยประก๋านตี้เมื่องัวตั๋วเดียวเข็นไป ป๋ายแอกจะบ่กระดิก บ่เขยื้อนไปตังปุ้นตังเพ เสร็จแล้วจึงนำโคงัวสารัมภะจอมพลังไปเทียมตี้ป๋ายแอกอันนึ่ง ส่วนตั๋วพราหมณ์นั้นขึ้นเองนั่งบนทูปกั๋นเกวียน งื้อประทักขึ้นตวาดงัวนั้นซึ่งบ่โก๋งด้วยวาทะว่าโก๋ง ว่าเจ้างัวโก๋งจุ่งไป เจ้างัวโก๋งจุ่งไป โคสารัมภะได้ยินเสียงตี้บ่น่าปอใจ๋ จึงยืนนิ่งเฉยในตี้นั้นนั่นเอง พราหมณ์แป๊โควินทเศรษฐีด้วยทรัพย์ 1,000 ปิ๊กบ้านนอนเศร้าเสียใจ๋ โคสารัมภะเตียวไปหากิ๋น ปิ๊กมาหันพราหมณ์นั้นเศร้าโศกเสียใจ๋ จึงได้กล่าวว่า ต้านพราหมณ์ ต้านจุ่งไปต๊าพนันด้วยทรัพย์ 2,000 กับงัววินทเศรษฐี แต่ต้านอย่าได้เรียกข้าพเจ้าด้วยวาทะว่างัวโก๋งเหมือนครั้งก่อน พราหมณ์ก็ได้ไปต๊าพนันเหมือนเดิม กล่าวว่า ป้อผู้เจริญ เจ้าจุ่งไป ป้อผู้เจริญ เจ้าจุ่งเข็นไป งัวสารัมภะได้ฟังเสียงเป๋นตี้น่าปอใจ๋ จึงได้ลากเกวียน100เล่มตี้ผูกติดกั๋นไปด้วยแฮงตั๋วเดียว จอดเกวียนเล่มตี้จอดอยู่หลังไว้ในต๋ำแหน่งตี้เกวียนเล่มหน้าจอดอยู่ เมื่อกำลังจดไปเถิงส่วนของกำตี้ตั้งอยู่ก่อนแหม เกวียน100เล่มเลื่อนไปได้ก็แต๊ เถิงกระนั้นพระโพธิสัตว์หื้อเกวียนเล่มหลังจอดอยู่ในต๋ำแหน่งตี้เกวียนเล่มหน้าจอดอยู่แล้ว หื้อเลื่อนไปตลอดประมาณเกวียน100เล่ม ธรรมดาว่า ก๋านกระทำย่อหย่อนของพระโพธิสัตว์ตังหลายย่อมบ่มี นิทานธรรมะเรื่องนี้พระบรมศาสดาทรงเข้าไปอาศัยเมืองสาวัตถี ประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร ทรงเล่าประทานครั้นทรงเล่าจบจึงได้ตรัสพระคาถาว่า บุคคลพึงวาจ๋างาม พึงบ่เปล่งวาจ๋าลามก ก๋านเปล่งวาจ๋างามเป๋นความดี บุคคลเปล่งวาจ๋าลามกแล้วย่อมเดือดร้อน อธิบายคาถาบางกำ กำว่าพึงเปล่งวาจ๋างาม คือกำอู้ตี้ดี เว้นจากวาจ๋าตี้มีโต้ษ เว้นวาจ๋าลามก วาจ๋าบ่มีประโยชน์ วาจ๋าตี้บ่ถูกกาลเทศะ เป๋นกำอู้ตี้บ่มีความปรารถนาดีต่อกั๋น เป๋นกำเท็จ กำว่าบุคคลเปล่งวาจ๋าลามกแล้วย่อมเดือดร้อน คือบุคคลกล่าวกำหยาบ คือคำลามกแล้วย่อมเดือดร้อนเสียใจ๋ คือได้รับความลำบาก นิทานธรรมะเรื่องได้เสียเพราะปาก มีสาระตี้มีคติเตือนใจ๋ ดังนี้ 1. กำอู้ตี้ดีงาม ย่อมเป๋นกำตี้ไพเราะจวนฟัง บ่เป๋นกำอู้ตี้รำคาญหู ย่อมทำหื้อคนอู้ได้รับผลสำเร็จ จะอู้เจรจาเรื่องใดๆก็ต๋าม ก็จะได้รับผลประโยชน์ โสตถิผลต๋ามสมควร โสตถิผลต๋ามสมควร 2. คนตี้อู้ตลบตะแลง ความจริงเป๋นอย่างนึ่ง แต่กลับอู้ไปแหมอย่างนึ่ง บ่อู้ความเป๋นความจริง บ่อู้ต๋ามความเป๋นจริง ย่อมบ่เป๋นตี้ปอใจ๋ของบุคคลผู้ฮับฟัง และบ่ประสงค์จะฟังแหมต่อไป คนเจ้นนั้นย่อมบ่ประสบความสำเร็จ คือบ่ได้ฮับผลประโยชน์ โสตถิผล 3. อู้กั๋นดีๆ อู้กั๋นตรงๆ ดีกว่าอู้จ๋าหยาบคาย อู้จ๋าแบบข่มขู่ ใจ๊อำนาจอิทธิพลข่มขู่เข็ญ เพราะคนกู้คนต่างก็มีหัวใจ๋ มีศักดิ์ศรีของตั๋วเก่า บ่ต้องก๋านหื้อใผมาเหยียบย่ำน้ำใจ๋ เพราะก๋านอู้กั๋นดีๆ อู้กั๋นตรงๆ เป๋นลักษณะของคนดี ของคนมีมารยาทตี้ได้ก๋านศึกษามาดี ของคนมีจิตใจ๋ สูง ตรงกั๋นข้ามกับก๋านอู้จ๋าลามกหยาบคายข่มขู่อันเป๋นลักษณะวาจ๋าตี้บ่ดี กระด้าง เป๋นลักษณะของคนตี้มีจิตใจ๋บ่สะอาด มีจิตใจ๋ใฝ่ต่ำ ผลของก๋านอู้ดีและอู้บ่ดีย่อมต่างกั๋น 4 อย่าว่าแต่คนเลย คนตี้บ่จอบอู้ลามกหยาบคาย แม้แต่งัวสารัมภะสัตว์เดรัจฉานแต๊ๆ ยังต้องหยุดชะงัก บ่ยอมลากเกวียนเที่ยวแรก ก็เพราะกำอู้ตี้บ่เข้าท่าของพราหมณ์ เรียกว่างัวโก๋งนั่นเอง เท่านั้น 5 คนตี้ต้องก๋านความเจริญแก่ต๋น พึงอู้วาจ๋างามเท่านั้น บ่พึงอู้วาจ๋าลามกตลอดไป